หนึ่ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าช่วงวันพฤหัสศุกร์อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดของทางฝั่งสหรัฐนะครับ คือวัน Thanksgiving Day นั่นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะมีวันศุกร์นะที่เราสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นวัน Black Friday นะที่ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับช้อปปิ้งกันไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งแบบ onsite นะครับหรือว่าออนไลน์นั่นเองปรากฏว่าผลที่ออกมานะครับนะสำนักข่าวตัว ซี เอ็น บี ซี ก็ออกมาบอกว่าค่อนข้างคึกคักเลยนะครับ เพราะว่ามียอดการซื้อขายเติบโตขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตกประมาณ เก้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนให้เราเห็นว่า ถึงแม้ว่าเฟดเองหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะใช้อัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับแต่ว่าตัวชาวอเมริกันเองเนี่ยยังคงมีรายได้เพียงพอนะครับในระดับหนึ่งนะที่จะสามารถจับจ่ายใช้สอยหรือว่าทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถเติบโตไปได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่สามารถผลักดันให้เฟดเนี่ยสามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในช่วงสิ้นปีนี้หรือว่าอาจจะเป็นปีหน้านั่นเองนะครับเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะส่วนสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยถามว่าเราต้องติดตามอะไรกันบ้างนะครับผมขออนุญาตใช้ตัว Top ไฟว์ Things to Watch ของ Investing นะครับมาวิเคราะห์ประกอบด้วยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยขออนุญาตให้เป็นตัวการประกาศข้อมูลสำคัญต่างๆของทางสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับหรือว่า จี ดี พี ก็ตามโดยที่ตัว จี ดี พี เนี่ยนะครับจะประกาศในวันพุธนะจะคาดการณ์ออกมาดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยมีโอกาสจะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนะครับส่วน พี ซี อี นะครับหรือว่าดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยคาดการณ์ว่าออกมาลดลงนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับดัชนีราคาด้านการบริโภคถ้าเกิดว่าลดลงแปลว่าราคาต่างๆของสินค้าและบริการเนี่ยมันลดลงเงินเฟ้อลดลงนะครับก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่บอกว่าเฟดอาจจะพอได้แล้วนะครับตรงนี้มันยากตรงที่เราอาจจะต้องมาติดตามวิเคราะห์กันเป็นตัวเลข แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวใกล้ๆแล้วว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีตัวเลขในเรื่องของภาคที่อยู่อาศัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาคารใหม่ยอดขายบ้านหรืออะไรก็ตามรวมถึงตัวเลขภาคตลาดแรงงานด้วยนะครับหลักๆก็จะมีตัว Initial Jobless Claim นะหรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนั่นเองซึ่งจะประกาศในวันพฤหัสนี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูตลาดหุ้นกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเขาใช้คำว่ามีโอกาสที่ตลาดหุ้นน่ะจะ แรลลี่ขึ้นนะครับหรือว่าปรับตัวสูงขึ้นในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากกลุ่ม Magnificent Seven นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับซึ่งประกอบไปด้วย Apple Microsoft Alphabet Amazon Nvidia Meta และ Tesla นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราติดตามนะครับแล้วเราดูว่า หุ้นของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ดัชนีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับในเดือนนี้นะรวมถึงตัวเลข จี ดี พี ในสัปในสัปดาห์นี้นะครับถ้าเกิดว่าออกมาดีเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ตลาดหุ้นขึ้นไปได้ต่อเช่นกันนะครับส่วนหัวข้อที่สามนะครับก็คือการประชุม โอเปก ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวร่วงลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากความต้องการใช้น้ำมันที่มันลดน้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจจีนที่อาจจะยังคงดูฝืดๆอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการที่ระบบ อี วี นะครับหรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันกลับมาบูมคึกคักอีกครั้งจากเทสลาที่หุ้นขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับใครที่อยากจะเข้าซื้อน้ำมันเนี่ยมีลุ้นนะครับเพราะว่า คาดการเอาไว้นะครับว่าในวันพฤหัสบดีนี้ก็คือวันที่สามสิบเนี่ยทาง โอเปก Plus เองเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดสินใจลดกำลังการผลิตนะครับและเมื่อลดกำลังการผลิตแล้วเนี่ยน้ำมันในตลาดมันน้อยลงแต่ความต้องการเนี่ยมันอาจจะเท่าเดิมหรือมากขึ้นนะครับอาจจะส่งผลผลักดันให้กับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองก็ติดตามกันด้วยนะครับในวันพฤหัสนี้นะส่วนหัวข้อที่สี่นะครับจะเป็นเงินเฟ้อภาคยูโรโซนนะครับถ้าเราติดตามตัวเลข ซี พี ไอ ในวันพุธนะฮะจะเป็น ซี พี ไอ ของตัวเยอรมนีนะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับจะเป็น ซี พี ไอ ของตัวสหภาพยุโรปนะครับถ้าเกิดว่าออกมาน้อยลงเนี่ยแปลว่า อี ซี บี เอง อาจจะยังคงไม่จำเป็นที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้นะครับสกุลเงินยูโรอาจจะอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับข้อที่ห้านะจะเป็นแนวโน้มจากทางฝั่งจีนกันบ้างถามว่าฝั่งจีนสำคัญอย่างไรนะครับแน่นอนจีนเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอันดับท็อป ห้า ของโลกเลยนะครับแล้วก็ วันพฤหัสนี้จะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะถ้าเกิดว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตออกมาดีขึ้นมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการในการใช้น้ำมันนะครับอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะเพราะว่าน้ำมันเองเนี่ยนอกจากจะเป็นในเรื่องของการขนส่งยานพาหนะแล้วภาคการผลิตเองในบางครั้งก็ต้องใช้น้ำมันเป็นองค์ประกอบด้วยนั่นเองนะครับก็ให้เราติดตามกันนะคาดการณ์ว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนจะดีขึ้นจากครั้งก่อนด้วยนะครับส่วนอีกหัวข้อหนึ่งนะฮะก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับของตัว อาร์ บี เอ็น แซด หรือว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์นะครับคาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสจะทำให้สกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้ ครับส่วนในวันนี้นะครับข่าวในตารางที่น่าสนใจนะครับในวันจันทร์ของเราวันนี้หลักๆก็จะมีการประกาศ ยอดขายบ้านใหม่ของทางสหรัฐนะเวลาสี่ทุ่มนะครับแล้วก็สองทุ่มจะเป็นรายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับซึ่ง ทั้งตัวนี้นะครับตัวใบอนุญาตการก่อสร้างเนี่ยคาดการณ์ออกมาว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับ ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวยอดขายบ้านใหม่ออกมาตามคาดแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์จะปรับตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆเช่นกันก็อาจจะผันผวนหน่อยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยมันเลื่อนมาแล้วนะครับเนื่องจากเป็นช่วงออมแสงหรือว่า Daylight Saving นะครับจากที่เคยประกาศหนึ่งทุ่มก็จะเป็นสองทุ่มจากที่เคยประกาศสามทุ่มก็จะเป็นสี่ทุ่มนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆนักลงทุนก็อย่าหลงลืมเวลากันนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราข้ามมาดูในทางเทคนิคกันบ้างนะครับเทคนิคกันบ้างผมขออนุญาตพาไปที่ตัวดอลลาร์สหรัฐกันก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยราคาก็หลุดกรอบ trend line แล้วก็พักตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแนวรับถัดไปที่ผมให้ไว้ขออนุญาตใช้เป็นฟิโบนัชชีตีสวิงใหญ่เลยนะครับบริเวณประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะครับตรงนี้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคาดว่าในช่วงสิ้นปีเนี่ยอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับระหว่าง หนึ่งร้อยสองจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าจุดห้า โดยประมาณนะครับก็อาจจะมีการลงมา test แล้วก็ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแนวรับที่ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ค่อนข้างแข็งค่าเหมือนกันครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูสัญญาณการปรับตัวอีกครั้งหนึ่งนะส่วนราคาทองคำนะครับเช้านี้ก็ปรับตัว สูงขึ้นนะครับทำ New High ใหม่อีกครั้งที่บริเวณราคาประมาณ สองพันสิบแปด นะครับโดยประมาณนะ สองพันสิบแปด แล้วก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มฝั่งขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราดูเป็น trend line ภาพรวมเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยยังไม่หลุดนะครับยังไม่เสียโครงสร้างในฝั่งขาขึ้นเลยเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้แนวต้านไว้นะครับอยู่ที่ สองพันยี่สิบ โดยประมาณนะครับก็จะเป็นตัวเลขจิตวิทยาด้วยตรงนั้นนะแล้วก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าราคามันจะปรับตัวลงเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรก step แรกอาจจะต้องรอให้หลุด trend line ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะให้หลุดจริงๆเลยอีกครั้งหนึ่งก็คือหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับก็ยังไงถ้าเกิดว่าขึ้นไปหรือว่าหลุดลงมานะครับหลุดเส้นสีน้ำเงินลงมาเนี่ยอาจจะถ้าใครอยากจะลองเสี่ยง เล่นในฝั่ง short เนี่ยก็อย่าลืมตั้ง stop loss กันไว้ด้วยนะครับสำหรับราคาทองคำนะหลักๆที่ขึ้นเช้านี้เลยก็มาจากการอ่อนค่าลงนะครับของทางดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับราคาน้ำมันค่อนข้างน่าสนใจนะครับตรงนี้กำลัง ทำตัวฟอร์มตัวเป็น triangle หรือว่าสามเหลี่ยมนะครับผมแนะนำว่าหลุดฝั่งไหนเล่นฝั่งนั้นนะครับแต่ถ้าถามจากการวิเคราะห์จริงๆเนี่ยประกอบกับ โอเปก Plus ที่กำลังจะประชุมในวันพฤหัสว่ามีโอกาสที่จะ ลดกำลังการผลิตเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ารอราคาหลุดขึ้นไปนะครับเป็นการ confirm ว่าหลุด triangle แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับนักลงทุนสามารถหาจังหวะทำกำไรในฝั่ง long หรือว่าฝั่ง buy ได้นั่นเองนะครับเป้าหมายก็อยู่ที่ราคาประมาณ แปดสิบสี่ นะครับส่วนแนวรับหรือว่าเป้าหมายฝั่งขาลงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำมากเลยนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารอาจจะไม่เยอะแต่เชื่อว่าสัปดาห์นี้เนี่ยราคาจะกลับมาผันผวนมากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนนะครับยังไงก็อย่าลืม Money Management วางแผนกันดีๆยังไงวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ